Speed Booster คืออะไร ทำไมคนที่ใช้กล้องตัวคูณถึงใช้กัน Speed Booster นะครับที่ Mac ใช้ก็เพราะว่า Mac ใช้กับเลนส์ อี เอฟ Mount นะครับ จริงๆแล้ว Speed Booster นี่ก็มีหลายแบบนะครับ ทั้งรองรับทั้ง อี เอฟ Mount แล้วก็ PL Mount เลย ส่วนตัว Mac ใช้กับเลนส์ อี เอฟ Mount นะครับ เพราะว่ากล้องของ Mac เนี่ยที่ Mac ใช้ก็คือกล้อง ตัวคูณนะครับ ก็คือ Sensor Micro Four Thirds หรือ สี่ต่อสาม นั่นเอง ซึ่งมีระยะเมื่อเทียบเท่ากับกล้อง Large Format ก็คือระยะคูณ สอง นั่นเองนะครับ Large Format ก็คือ Full Frame นั่นเองนะฮะ Speed Booster ที่ Mac ใช้นะครับเป็น จุดเจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ จุดหกสี่นะฮะ ซึ่งใช้กับกล้อง สอง ตัวนะครับ ซึ่งมีขนาดเซ็นเซอร์ต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องใช้ Speed Booster ที่ต่างกันด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ สี่ต่อสาม นะครับ เมื่อผ่าน Speed Booster แล้วเนี่ย ได้ระยะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาคูณกัน ยกตัวอย่างนะครับ Speed Booster ที่ใช้ก็คือตัวจุดเจ็ดหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ใช้กับกล้อง Micro Four Thirds นะครับ เลนส์ที่ใช้ก็คือสมมุติยกตัวอย่างมาเป็น ห้าสิบ มิลนะครับ เป็นระยะ ห้าสิบ มิล ก็เอานะครับ ห้าสิบ มิลนะครับ คูณ สอง ก่อน ก็คือคูณให้ได้ระยะ ระยะจริงนะครับ ให้ได้ระยะ large format ก่อน อ่า ก็จะได้ที่ หนึ่งร้อย มิลใช่ไหมครับ แล้วก็คูณจุดเจ็ดหนึ่ง นะฮะ คูณจุดเจ็ดหนึ่ง ก็จะเท่ากับระยะ เจ็ดสิบเอ็ด มิลนั่นเองนะครับ ห้าสิบ มิลเมื่อผ่าน Speed Booster แล้วจะได้ระยะที่ เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ต่อมานะครับ สมมุติว่าเป็นระยะ ระยะเดิมนะครับ แต่เป็น Speed Booster จุดหกสี่ ก็เอา ห้าสิบ นะครับ คูณ สอง เช่นเดิมนะครับ คูณ สอง แล้วก็มาคูณด้วยจุดหกสี่ จะได้ระยะอยู่ที่ หกสิบสี่ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ อ่า ต่อมาสมมติเป็นระยะแบบ y y y อ่า สิบแปด มิล สิบแปด มิล สิบแปด มิล คูณ สอง เท่ากับ สามสิบหก นะครับ สามสิบหก คูณ จุดเจ็ดหนึ่ง ก็เท่ากับระยะ ยี่สิบห้าจุดห้าหก มิล หรือประมาณ ยี่สิบห้า นั่นเองก็ได้ อืม ต่อมาถ้าเป็นตัวคูณจุดหกสี่ สิบแปด คูณ สอง สามสิบหก คูณจุดหกสี่ จะได้ระยะที่ ยี่สิบสาม มิล อ่า ยี่สิบห้า ยี่สิบสามจุดศูนย์สี่ ก็ประมาณ ยี่สิบสาม มิล ได้ระยะแบบ วายพอดีนะ ไม่ ไม่ ไม่วายเกินไป หลายคนเคยได้ยินคำว่า เมื่อผ่าน Speed Booster แล้วเนี่ย รูรับแสงจะกว้างขึ้น จริงไหมครับ จริงครับ อันนี้นะครับ สมมุติว่าเลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ที่มีค่ารูรับแสงกว้างสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด คูณ จุดเจ็ดหนึ่ง ค่ารูรับแสงจะกว้างลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดแปด หรือประมาณ หนึ่งจุดสาม นั่นเองนะฮะ ต่อมาถ้าเป็น Speed Booster จุดหกสี่ นะครับ ก็จะเอา หนึ่งจุดแปด นะครับ มาคูณ จุดหกสี่ จะได้ค่ารูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าสอง นั่นเอง ถ้าเราใช้เลนส์ที่มีค่ารูรับแสงประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล่ะ หนึ่งจุดสี่ คูณ จุดเจ็ดหนึ่ง โอ้โห เราจะได้รูรับแสงกว้างอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าสี่ เลยนะครับ ถ่ายในที่แสงน้อยคือแบบ อื้อหือ ไม่ต้องดัน ไอ เอส โอ กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ ฉากหลังละลายนะครับ โอ้โห เหมือนกล้อง Large Format เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็น หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ คูณ จุดหกสี่ โอ้โห อันนี้ก็จะได้ F อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้าหก อื้อหือ กว้างมากเลยนะครับ อันนี้หูละลายหูขาดกันเลยทีเดียวนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ลักษณะการคูณ Speed Booster นี่ก็ไม่ยากนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ Speed Booster แบบไหนนะครับ อันนี้ยี่ห้อเราไม่พูดถึงกัน สรุปนะครับ ก็คือเอาขนาด Sensor คูณระยะเลนส์นะครับ ให้ได้ขนาดเท่ากับ Large Format นะครับ แล้วก็มาคูณกับ Speed Booster อีกทีนะครับ ก็จะได้ระยะเลนส์โดยประมาณตามนั้นครับ สำหรับคนที่สนใจจ้างงานแม็กนะครับ สามารถจ้างงานแม็กได้นะครับ ที่เพจฟิล์มแม็กเกอร์